นกแถวนี้มันจะเยอะนะคะ เพราะว่าบ้านย่าเนี่ยจะมีต้นไม้นะคะร่มครึ้ม เวลาเขาไปทานผลตำลึงมาเนี่ยเขาก็จะถ่ายนะคะพอถ่ายแล้วเนี่ยเมล็ดมันตกพื้นเนี่ยพอได้น้ำได้ฝนหน่อยนะคะ มันก็จะเกิด เป็นต้นขึ้นมา อันนี้เนี่ยต้นนี้ก็ ปีกว่าๆแล้วค่ะ คือ ย่าก็ทำกอทำ เถาให้มันเลื้อยเป็นกอนะคะ ตรงลานจอดรถของย่านะคะ เวลาที่เด็กเข้ามาเล่นสเก็ตล้อว่าย่าซื้อสเก็ตล้อไว้เขาเล่นเนี่ยสิบห้าคู่เด็กในชุมชนเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานย่าหรอกย่าก็จะเอารถไปจอดข้างนอก นะคะ ทีนี้เนี่ย ไอ้ตำลึงเนี่ยย่าก็เลยว่าเออจะตัดทิ้งก็เสียดายเพราะตอนดึกๆเนี่ยเวลาย่าหิวเนี่ยย่าก็เอาเขามาเอ่อทำกับพวกมาม่าหรือว่าข้าวต้มหรือโจ๊กนะคะ อันนี้เวลาทานนะคะต้องสังเกตนะคะตำลึงเนี่ยมันจะมีเรียกว่าใบผู้กับใบเมีย อันนี้คือใบเมียนะคะ ใบใบเมียเนี่ยนะคะ เขาจะรับประทานได้นะคะเออไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนใบผู้เนี่ยนะคะคือนี่ลักษณะของใบผู้ใบผู้เนี่ย คนโบราณก็สอนไว้พ่อแม่สอนไว้ว่าถ้าเกิดเราธาตุอ่อนเนี่ยนะคะทานเข้าไปเราอาจจะขับถ่ายนะคะหรือว่าธาตุอ่อนมากๆก็อาจจะท้องเสียนะคะ แต่ถ้าเรากินปนกันก็ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้กินแบบในจำนวนมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในแง่ดีคือเขาเป็นยาระบายและอย่างหนึ่งคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือความดันเนี่ยนะคะ อันนี้มันจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วเวลาที่เราเป็นแผลพุพองเนี่ยเราเอาใบเพศผู้เนี่ยมาตำให้ละเอียดแล้วมาพอกแผลนะคะ นี่ค่ะพอดีมันเกิดอยู่ในเถาเดียวกันเนี่ยย่าก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในต้นเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำลึงใบผู้กับใบเมียเนี่ยมันใครมีความรู้ก็ลองแนะนำดูอาจจะแย้งกับย่าก็ได้นะคะ เพราะย่าเห็นจริงๆว่าในต้นเดียวกันเนี่ยมันมีทั้งใบผู้และใบเมียนะคะ